สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับ ช่อง YouTube ในสอเกษตรวันหยุดนะครับ เป็นช่องที่พูดเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารที่สำคัญของการเกษตรแล้วก็ในส่วนของปัจจัยการผลิตแล้วก็กระบวนการผลิตในส่วนของเกษตรทุกชนิดนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็เป็นใกล้จะช่วงปลายเดือนพฤษภาคมแล้วปีนี้ฝนมาเร็วเป็นพิเศษนะครับก็ช่วงนี้ฝนก็จะตกเกือบทั่วทุกภาคนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับก็สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งผ่านพิธี ในพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาอัปเดตในส่วนของข้อมูลในเรื่องข่าวสารการเกษตรที่สำคัญนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อเกษตรกรทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มปลูกข้าวปลูกมันหรือปลูกยางนะครับ ก็จะจะจะใช้โอกาสนี้ในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่สำคัญนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือ ตอนนี้นะครับเกษตรกรชาวสวนปาล์มนะครับกำลังวิตกกังวลเป็นอย่างสูงนะครับเนื่องจากว่า เมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนมีข่าวดีก็คือในเรื่องของประเทศอินโดนีเซียงดส่งออกปาล์มนะครับมีนโยบายไม่ให้ส่งออกในส่วนของปาล์มน้ำมันทำให้ปาล์มราคาสูงขึ้นไปนะครับเกือบเป็นประวัติการณ์คือเกือบแตะสิบสองบาทนะครับ ก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันปาล์มขวดที่ขายในห้างเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นผ่านไปสองอาทิตย์นะครับเป็นสิ่งที่น่าวิตกกังวลนะครับราคาปาล์มลดลงนะครับ ลดลงไม่ใช่ลดธรรมดาครับลดลง วันละห้าสิบตังค์วันละหกสิบตังค์นะครับติดต่อกัน ห้าหก วันนะครับณปัจจุบันเนี่ยลดลงไปสามบาทเกือบสี่บาทแล้วนะครับยังมีแนวโน้มจะลดลงต่อนะครับ เรามาดูนะว่าทำไมราคาปาล์มลดลงนะครับทั้งที่ประเทศอินโดนีเซียก็ยังมีนโยบายในการงดการส่งออกอยู่นะครับก็จะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับจนทำให้เกษตรกรสวนปาล์มเนี่ยค่อนข้างจะกังวลนะครับ ราคาณปัจจุบันเนี่ยวันที่สิบวันที่ยี่สิบพฤษภาคมเนี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแปดบาทเก้าบาทนะครับจากที่สัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง บาทนะครับ ในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลให้ราคาปาล์มลดลงอย่างอย่างรวดเร็วในขณะนี้วันละห้าสิบตังค์วันละหกสิบสตังค์นะครับก็คือมีอยู่สองประเด็นหลักๆนะครับก็คือเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลนะครับ คือพออินโดนีเซียเนี่ยงดส่งออกมีอยู่ช่วงนั้นเนี่ยเกิดปรากฏการณ์แพนิคก็คือคนวิตกกังวลนะครับทำให้ราคาปาล์มเนี่ยสูงขึ้นหลังจากที่ ตอนนี้คนเริ่มรับรู้แล้วประเทศอินโดนีเซียส่งออกปาล์มน้ำมันมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของประเทศไทยเนี่ยราคาปาล์มก็เลยพุ่งขึ้นไปนะครับทีนี้พุ่งมันไม่ได้พุ่งแต่ผลปาล์มนะครับไม่ได้พุ่งแต่เกษตรกรขายปาล์มได้แต่ในส่วนของราคาน้ำมันปาล์มขวดตามห้างสรรพสินค้าก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับก็ช่วงนี้มันประมาณหกสิบบาทนิดๆก็มีแนวโน้มจะขึ้นไปถึงเจ็ดสิบบาทนะครับต่อขวดนะครับรัฐบาลก็เลยมีนโยบายมาเพื่อที่จะ ควบคุมในส่วนของ ราคา ปาล์มน้ำมันนะครับปาล์มขวดนะครับซึ่งแน่นอนการจะควบคุมปาล์มขวดก็เลยมาส่งผลในส่วนของเกษตรกรที่ราคาปาล์มสูงขึ้นก็เลยมีสัญญาณจากรัฐบาลอยู่สองเรื่องนะครับที่จะทำให้ส่งผลให้ราคาปาล์มลดลงช่วงนี้นะครับ สัญญาณตัวแรกก็คือตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับเริ่มมีข่าวมาแล้วก็คือนโยบายในเรื่องของการ ใช้น้ำมันปาล์มผสมกับดีเซลนะครับณปัจจุบันเนี่ยเป็น บี ห้า นะครับหมายความว่าใช้น้ำมันปาล์ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมในส่วนของดีเซลนะครับรัฐบาลก็ส่งสัญญาณมาว่าเพื่อที่จะลดในส่วนของราคาปาล์มที่มันที่มันร้อนแรงขนาดนี้ลดลงมาโดยการ ลดปริมาณในการเติมดีเซลก็คือจะลดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ บี ห้า ให้เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็น บี สาม นะครับนี่คือข่าวแรกนะครับที่สัปดาห์ที่แล้วมีข่าวนี้ออกมาในการส่งสัญญาณของรัฐบาล แล้วก็ข่าวที่สองนะครับก็คือรัฐบาล ไปควบคุมราคาในส่วนของปาล์มน้ำมันนะครับไปตรึงราคาไว้ไม่ให้สูงเกินกว่านี้คือปาล์มขวดนะครับที่ขายตามห้างสรรพสินค้านะครับ ควบคุมโดยการที่ พยายามที่จะมากดนะครับในส่วนของราคาปาล์มนะครับก็คือพอมีข่าวควบคุมก็เลยมาส่งผลกระทบถึงในส่วนของราคาปาล์ม ทำให้ราคาปาล์มน้ำมันลงแรงนะครับช่วงนี้ลงไป ไม่กี่วันลงไปเกือบสามบาทสี่บาทแล้วบางที่นะครับนี่คือสองปัจจัยหลักนะครับก็คือในเรื่องของการควบคุมราคาน้ำมันปาล์มที่ขายตามห้างสรรพสินค้าขวดละหกสิบบาทตอนนี้นะครับเพื่อไม่ให้ราคาเกินกว่านี้ซึ่งก็มาส่งผลกระทบต่อในส่วนของราคาปาล์มที่เกษตรกรขายนะครับนั่นคือปัจจัยที่หนึ่งปัจจัยที่สองก็คือในเรื่องของการลดปริมาณการไปเติมในดีเซลนะครับจาก บี ห้า ให้เหลือ บี สาม นะครับก็จะทำให้ในส่วนของปาล์มน้ำมันที่จะไปเติมดีเซลเนี่ยหายไปบางส่วนนะครับ ก็สองปัจจัยนี้ทำให้ราคาปาล์มเนี่ย ที่เกษตรกรขายได้ราคาตกลงอย่างรวดเร็วนะครับณตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปถึงเท่าไหร่นะครับณวันนี้เนี่ย ยังลดลงไปเรื่อยๆนะครับจาก สี่ห้า วันแล้วลดไปประมาณ สามถึงสี่ บาทแล้วนะครับนั่นคือในส่วนของข่าวที่สำคัญนะครับว่าทำไมช่วงนี้ราคาปาล์มน้ำมันจึงลดลงนะครับก็เป็นสิ่งที่เกษตรกรผู้ปลูกปาล์มค่อนข้างจะวิตกกังวลนะครับก็มีกระแสเรียกร้องนะครับในเรื่องของปาล์มราคาลดแต่ทำไมปุ๋ยนะครับปุ๋ยยังไม่ลดนะครับ ทำไมรัฐบาลไม่สามารถที่จะควบคุมราคาปุ๋ยนะครับให้ไม่ให้แพงกว่านี้ได้ก็จะเป็นการถ่วงน้ำหนักกันนะครับก็เป็นสิ่งที่เกษตรกรเขาค่อนข้างจะวิตกกังวลนะครับ ราคาปาล์มซึ่งถือว่าปีนี้เป็นปีทองเนี่ยก็ลดลงมาแต่ว่าราคาปุ๋ยยังไม่ลดนะครับมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับนี่คือความไม่สมดุลนะครับที่รัฐบาลควรจะดูนะในส่วนของปัจจัยการผลิตนะครับนี่คือเรื่องปาล์มนะครับข่าวที่ค่อนข้างจะ เป็นข่าวดังในส่วนของเกษตรกรในปีนี้นะครับในเรื่องปาล์มน้ำมันราคาลด อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเป็นข่าวดีนะครับของชาวนานะครับชาวนาผู้ปลูกปลูกข้าวเนี่ยก็นอกจากรัฐบาลจะมีนโยบายในเรื่องของการประกันราคาข้าวแล้วก็มีในเรื่องของการช่วยเหลือปัจจัยการผลิตก็คือให้ ให้เงินนะครับให้เงินช่วยในการผลิตก็คืออัตราไร่ละ หนึ่งพัน นะครับต่อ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 คนนะครับ โดยที่มีเงื่อนไขว่าคนหนึ่งได้ไม่เกินยี่สิบไร่นะครับก็หมายความว่าให้ได้สูงสุด สองหมื่น บาทนะครับก็ที่ผ่านมารัฐบาลปี หกสี่ หกห้า รัฐบาลใช้งบกับในส่วนของการช่วยปัจจัยการผลิตไปไร่ละหมื่นเนี่ยไร่ละพันเนี่ยไปประมาณ ห้าหมื่น ล้านแล้วนะครับก็ปรากฏว่าไม่พอนะครับก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครม.ก็อนุมัติงบประมาณเพิ่มมาอีกประมาณห้าร้อยกว่าล้านนะครับในการที่จะจ่ายในส่วนของ ช่วยปัจจัยการผลิตชาวนาในส่วนของไร่ละพันในส่วนคนที่เหลือนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปงวดแรกเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีหกสี่นะครับก็คือได้ไร่ละพัน รายหนึ่งได้ไม่เกินยี่สิบไร่ก็คือไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับในส่วนของคนที่ยังไม่ได้ก็น่าจะจะจะเริ่ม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 ได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีของในส่วนของเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะครับที่ถือว่าค่อนข้างจะราคาไม่ดี ทีนี้ในส่วนพืชชนิดอื่นนะครับในส่วนของมันสำปะหลังก็ยัง ราคาเริ่มลดลงถอยลงมานิดนึงนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้จะมีมันที่เขาเรียกว่ามันนาออกเยอะนะครับก็ทำให้ราคาถอยลงมานิดนึงแต่ว่าก็ยังไม่ต่ำจนน่าใจหายเหมือนกับปาล์มน้ำมันนะครับในส่วนของสถานการณ์มันสำปะหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของยางพาราก็ยังมีแนวโน้มอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างจะดีนะครับก็คือประมาณ ยางแผ่นชั้นสามประมาณหกสิบกว่าขึ้นนิดๆนะครับก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลในส่วนของ เรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรกรที่สำคัญนะครับเป็นข่าวสารที่ต่อไปก็ช่องสอเกษตรวันหยุดก็จะใช้พวกนี้ในการอัปเดตข้อมูลให้กับทุกท่านได้ได้รับชมรับฟังด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับ ช่องสอเกษตรวันหยุดนะครับก็เป็น เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็ปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องรวมทั้งแนวโน้มราคาสินค้าเกษตรมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชม สัปดาห์หนึ่งออกสองวันนะก็คือวันเสาร์กับวันอังคารนะครับก็ฝากไว้นะครับขอบคุณครับ